สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะมาตัดผักคะน้าไปกินจ้ะนะ จะตัดคะน้า เอาไปกินก่อนมันจะแก่จ้ะนี่ผักคะน้าจอย นี่จ้ะมีอยู่2กระถางจ้ะ4ต้น จอยก็จะตัดไปกินจ้ะ เอาไว้เดี๋ยวมันแก่ไม่ใช่อะไรหรอกเพื่อน แล้วก็จะตัดเลย นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้ ตัดแล้วก็ปล่อยให้เขาแตกแขนงจ้ะ อันนี้อีก นี่จ้ะ ก็ถือว่าเยอะนะเพื่อนๆนะ กำหนึ่งเลยจ้ะทำราดหน้าได้ชามหนึ่งจ้ะ จอยจะตัดไอ้นี่ไปด้วยจ้ะเนี่ย จะถอนไปเลยจ้ะไม่ตัดจ้ะนะจะถอนไปเลย ผักสลัดหอมจ้ะ เนี่ยจ้ะ ผักสลัดหอม แล้วก็ ตัดต้นหอมไปด้วยจ้ะ ตัดดินออกจ้ะ อย่างเงี้ย เพราะว่าผักสลัดหอมจอยรู้สึกจะเยอะอยู่จ้ะนะ เขากำลังงอก ไปล้างเอาจ้ะไปถึงบ้านค่อยล้าง ต้นหอมก็ ถอนเอาจ้ะ เพราะว่าจอยจะได้เอาที่ไว้ปลูกอย่างอื่นด้วยไงเพื่อนๆนะ จอยก็จะถอนเอาไปกินจ้ะ เพราะว่าเบี้ยไอเนี่ยขึ้นเยอะๆกุ้ยจ้ะ ไอ้ขึ้นช่ายจ้ะนะ เพราะว่าจอยทำเม็ดมันหกแถวนี้เพื่อนๆทีนี้จอยคิดว่ามันจะไม่งอกมันงอก ไปหมดเลยจ้ะ นี่ มีต้นหอมจ้ะ ก็ลดต้นทุนที่ว่าจะไปซื้อมากินหน่อยจ้ะนะปลูกต้นหอมแล้วจอยชอบกินต้นหอมปลูกแบบนี้จ้ะนะมันหวานดีกรอบมันหวาน มันก็แล้วแต่คนนะบางคนบอกว่าซื้อก็ได้ต้นหอม ไม่แพงหรอกเนี้ย แต่สำหรับจอยก็แพงทุกอย่างเลยจ้ะ แพงทุกอย่างถ้าปลูกกินเองอ่ะมันก็มีความภูมิใจเพื่อนๆนะมีความภูมิใจที่ได้ปลูกผักกินเองอ่ะ มีความสุขจ้ะ ถามว่า เคยซื้อเขากินไหมก็ซื้อเขากินบ่อยจ้ะ ตอนช่วงปลูกได้ก็ปลูกไป มันก็ไม่หนักหนาอะไร จอยจะไม่ละจอยยังไม่ล้างนะเพื่อนๆนะจอยจะเอาไปล้างที่บ้าน เพราะจอยเดินกลับไง พอกลับไปอย่างเงี้ย ล้างเงี้ยมัน น้ำมันหยดไปทั่วจ้ะ จอยก็เอาใส่ไปเงี้ยทำปุ๋ยจ้ะ จะตัดต้นกุ้ยช่ายด้วยเอาต้นกุ้ยช่ายไปกินด้วยจ้ะ ใส่ผัดไทย ย่าจอยชอบนะเพื่อนๆนะ จอยว่าจะเอากรรไกรไว้ในนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มีดไม่คมไง เนี่ย เก็บไปให้หมดทุกอย่างจะผักไทยในต่างแดนเพื่อนๆปลูกไม่ใช่ว่าปลูกง่ายๆนะเพื่อนๆนะ กว่าจะปลูกได้กินเนี่ยโห ปวดหัวมากกับดินฟ้าอากาศจ้ะ นี่ต้นหัวหอมนี่จอยจะเอาใส่ในกระถางเลยนะใส่ในกระถาง ปลูกลงไป จอยก็มองหากรรไกรตั้งนานนี่ อยู่ข้างบนเนี้ยจ้ะนะ แล้วก็จะมีสะระแหน่ด้วยจ้ะจะตัดสะระแหน่ด้วยเนาะ สะระแหน่ก็งามงามจอยจะตัดสะระแหน่ด้วยจ้ะ เอาไปลาบทำน้ำตกเนาะเพื่อนๆนะ กินมุงกินเมี่ยง เยอะจ้ะ จอยเป็นคนที่ว่าปลูกสะระแหน่ไม่เคยบำรุงอะไรนะเพื่อนๆนะ ก็ เอามาสิบเสียบมันก็ขึ้นจ้ะ มันก็ลามอย่างนี้แหละ ตัดต้นหนามออกจ้ะอันนี้ต้นหนามทิ้ง ตัดไปเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาอีกจ้ะ ช่วงนี้จอยกินของเผ็ดไม่ค่อยได้ไง จอยก็อาจจะทำน้ำจิ้มแบบไม่เผ็ดจ้ะกินกับเมี่ยงปลาเมี่ยงไก่อะไรประมาณนี้เพื่อนๆ เนี่ย เยอะนะ เอาไปแค่นี้พอจ้ะ เอาไปเยอะเดี๋ยวจะกินไม่หมด เพราะว่าบ้านจอยก็ไม่ค่อยมีใครกินจ้ะ นะนอกจากจอยคนเดียวเนี่ย หอมๆเลยจ้ะเดี๋ยวจอยจะไปตัดไอ้นี่จ้ะ เขาเรียกอะไรล่ะ ผักสลัดตรงนู้นอีกจ้ะ จะตัดไอ้นี้ไปด้วย อันนี้ตะกร้าจ้ะ ตะกร้าผัก เห็นไหม ใส่ลงไปจ้ะ ทุกปีปลูกจะได้กินเยอะแล้วแต่เพื่อนๆนะปีนี้อากาศมันหนาว กลางวันวันนี้แดดร้อนแดดออกดีนะเพื่อนๆ แต่กลางคืนหนาวจ้ะ เอาไปอย่างนี้ ค่อยกระตอดตัดเอาจ้ะ เอาไปทำไอ้นี่นะกินกับเมี่ยง กินกับเมี่ยงกินกับสาคูไส้หมูอร่อยเพื่อนๆ จอยมีไส้สาคูไส้หมูอยู่อาจจะทำสาคูไส้หมูกิน อาจจะสตรอเบอรี่ออกดอกละ อันนี้ก็ผักคะน้าจากข้างในเนี้ยนะ แต่ก็ดูแล้วไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเพื่อนๆจะโตหรือเปล่านะ กล้วยก็กำลังแทงหน่อจากกล้วยนี่จะจอยไม่สามารถที่จะเอาลงดินได้นะเพื่อนๆนะแต่ว่ากฎเขาก็คือกฎนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกให้เข้าใจตรงนี้อีกรอบนะบางคนบอกว่า เอาลงดินมันเป็นพืชที่แบบไม่เลื้อยไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่เพื่อนๆต้องเข้าใจนะเราเช่าที่เขาอยู่จ้ะนะเขาให้เราเช่าในราคาที่ถูก เราก็ต้องทำตามกฎระเบียบที่เขาวางไว้จ้ะคือเขาบอกว่าปลูกได้แต่ปลูกใส่ในกระถาง ถ้าเขาบอกกฎก็คือกฎจ้ะเราจะมาทำตามอำเภอใจเราไม่ได้จะตัดรูบาบจ้ะนะ เอารูบาบไปอีกจ้ะ รูบาบรูบาบ นางแอบตัดอีก <laughs> เนาะ เดี๋ยวมันจะแก่ไม่ใช่อะไรหรอกเพื่อนๆถ้าไม่ตัดไว้ก็ เนี่ย อันนี้อวบมากเลยจ้ะก้านเนี้ย ขาด มีแต่ก้านใหญ่ๆ อันนี้ก้านนี้เพื่อนๆสมบูรณ์มากอันนี้นะเดี๋ยวจะให้ดู นี่ อันนี้ถือว่าก้านใหญ่มากจ้ะ นี่ ก้านเบ้อเร่อเลย สมบูรณ์จ้ะ นี่จ้ะ ผักที่จอยเก็บไปก็ได้ประมาณนี้จ้ะนะ ผักไทยจ้ะ ก็จะมีผักสลัดหอม แล้วก็ไอ้นี่จ้ะ คะน้า ต้นหอม ต้นกุ้ยช่าย แล้วก็สะระแหน่ ส่วนนี้ก็เป็น รูบาบจ้ะนะ เก็บเอาไปจ้ะ โอ้ยทำขนมเพื่อนๆนี่แหละ ที่จะเอากลับบ้านวันนี้ คะน้าก็ ต้องตัดแต่เช้านะ จอยมาสายแล้วจ้ะนะ มันก็เลยดูเหี่ยวนะ ก็เลยดูเหี่ยว ต้นหอม จอยจะให้ดู ต้นหอมสะระแหน่ สะระแหน่ก็งามจ้ะ นี่จ้ะ เริ่มเหี่ยวแล้ว จอยจะเอากลับบ้านจ้ะ เอาถุงมาพร้อมจ้ะ ใส่ไป เขาบอกว่าถ้าตัดผักนี่ต้องตัดแต่เช้าๆหรือไม่ก็ตอนเย็นจ้ะนะ แต่จอยมาสายแล้วไงเพื่อนๆกว่าจะทำนู่นทำนี่ที่บ้านเสร็จ มาก็สายเลย นี่ วัดเท อันนี้ผักสลัดจ้ะ กลางวันรู้สึกแดดแรงนะเพื่อนๆแล้วแต่กลางคืนเนี่ยเป็นน้ำแข็งจ้ะหนาวจนเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้ร้อนละ กลางวันร้อน จอยถึงไม่กล้าเอาพวกกล้ามะคุงมะเขือมาไงเพื่อนๆนะ กล้ามะละกล้าอะไรที่อยู่ในบ้านอะยังไม่เอาออกมา เดี๋ยวมันตายจ้ะ นี่ ก็ไปล้างที่บ้านจะล้างตรงนี้ไม่ได้เพื่อนๆกว่าจะเดินถึงบ้านน้ำ หกทั่วถนนอีก จะเดินน้ำย้อยตามทุ่งไปอายเขา <laughs> ห่วงอายเขาอีกตัวยังห่วง อายเขาอยู่ นี่จ้ะ นี่ผักนะ เอากลับบ้าน อันนี้รูบาบจ้ะ แดด จ้ะ รูบาบก็ได้เยอะอยู่จ้ะ มาก็เก็บไปอย่างเงี้ยจ้ะ ดีกว่าเดินกับตัวเปล่า อยากจะทำกินก็เอามาล้างทำกินเลย อันนี้หนักอยู่ อันนี้ก็จอยก็จะเอากลับเอาไว้ ในกระท่อมจ้ะ นะ มันก็มีผักบางอย่างจ้ะที่สามารถเก็บกินได้ช่วงนี้เนาะ แต่มันอาจจะเลทหน่อยของจอยเพราะจอยก็กะจะไม่ปลูกอะไรเยอะเพื่อนๆเอ้ยแต่ว่าดูๆแล้วก็เต็มสวนนี่ก็จะ เอาลงดินน่ะไม่เยอะหรอกจ้ะแต่ปลูกใส่ในกระถางนี่แหละที่ซื้อดินมาเสริมอะ เยอะน่าดูเลย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะตายก็ไม่รู้แหละผักนะแต่ก็จอยก็จะปลูกจ้ะปลูกจนมันได้กินนั่นแหละนะ โอเคไงจอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเพื่อนๆไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ